เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอาคารแห่งหนึ่งในเมืองโฮโบเกน รัฐนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา กล้องวงจรปิดในลิฟต์บันทึกภาพที่น่าหวาดกลัวไว้ได้ คุณแม่ลอนนี่ เธอสวมใส่เสื้อสีเขียว และเพื่อนของเธออีกสองคน พวกเขาพาลูกๆ ออกจากห้องพักและลงลิฟต์เพื่อพาเด็กๆไปสว่ายน้ำในวันหยุด แต่การลงลิฟต์ของพวกเขานั้น กลับกลายเป็นอุบัติเหตุที่น่าหวาดกลัว เมื่อโซอี้ ลูกของลอนนี่ เด็กผู้หญิงเสื้อฟ้า วางมือซ้ายของเธอลงบนประตูลิฟต์ ทันใดนั้นประตูลิฟต์ได้เปิดออก มันดึงมือซ้ายของเธอเข้าไปในซอกประตูลิฟต์ด้วย เธอตกใจและเธอใช้มือขวาของเธอ ช่วยดึงประตูลิฟต์เพื่อหยุดมัน ไม่ให้มันดึงมือของเธอเข้าไปด้วย เพื่อนของลอนนี่สองคนที่เห็นเหตุการณ์ตกใจมาก รีบมาช่วยเธอดึงประตูลิฟต์ไม่ให้มันดึงมือซ้ายของโซอี้เข้าไป ลอนนี่ แม่ของเธอ ผู้หญิงเสื้อสีเขียวออกมาช่วยดึงประตู โดยใช้ขาซ้ายของเธอยันไว้กับประตู และออกแรงดึงสุดกำลัง เพื่อนของลอนนี่ผู้หญิงเสื้อดำพยายามมาช่วยดึงมือ โซอี้ออกจากประตู แต่มันไม่เป็นผลแต่อย่างใด ประตูลิฟต์พยายามจะเปิดออกให้ได้ ตามที่มันถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ ผู้หญิงเสื้อดำเธอคิดได้ว่าต้องหาอะไรลื่นๆ มาทามือเด็ก เธอจึงหยิบเจลล้างมือในกระเป๋าของเธอออกมา เทลงบนแขนของเด็กน้อย แล้วพยายามออกแรงดึง แต่มันก็ยังไม่ได้ผลสามนาทีผ่านไป มือของเด็กน้อยยังไม่หลุดออกจากประตู แม่ของเธอก็ยังช่วยดึงประตู และใช้ขาถีบประตูเอาไว้อย่างนั้น จากนั้นมีคนส่งโลชั่นทาตัวมาให้ลอนนี่แม่ของเธอ และแม่ของเธอส่งต่อให้ผู้หญิงเสื้อดำช่วยทาแขนของโซอี้ แล้วพยายามออกแรงดึงและมันได้ผล โซอี้เธอดึงมือของเธอออกมาได้แล้ว เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที มือของเธอถูกเย็บถึง ยี่สิบ เข็ม บาดแผลข้อมือเธอฉีกขาดอย่างรุนแรง หลังจากเหตุการณ์นี้ ลอนนี่ได้ตั้ง เอ็ดเวิร์ด คาโพซีเป็นทนายความของเธอ เอ็ดเวิร์ดใช้ลิฟต์ในอาคารของเขา เพื่อแสดงช่องประตูลิฟต์ สิ่งที่เขาบอกว่าเป็นช่องว่างที่ถูกต้องว่าช่องประตูลิฟต์มันจะต้องแคบประมาณนี้ หากเด็กๆวางมือบนประตู มันก็จะไม่ถูกดึงเข้าไปได้ เพราะช่องว่างไม่พอ ต่อมือเด็ก เอ็ดเวิร์ดบอ กว่า
So you're saying all elevators have a code.
ลิฟต์ทุกตัวมี ค่าความกว้างของประตูลิฟต์
This is only supposed to be
แค่ระยะนี้ที่เขาแสดงก็จะกว้างพอที่ประตูเปิดปิด และมือเด็กก็ไม่สามารถโดนดึงเข้าไปได้ โซอี้กล่าวว่า
I was super scared.
ฉันกลัวมาก ชื่นชอบคลิปนี้ และเป็นกำลังใจให้แอดมินเพจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ